ดีพี่เนี่ยวันนี้เขาก็มาสน้ำสน้ำใส่ปลาเข่า สะหมาก็ลงนอนล้นหมาดีใจ พอเห็นได้น้ำเขา หมาก็ดีใจ สะน้ำ วันนี้ เอามาสะน้ำ ฝายคลองม่วง สะใส่ปลาเขา สะ <coughs> สะน้ำใส่ ปลาเขา สะน้ำสะใส่คอ พี่น้องเอ้ยสะ มีปลาพักกระโฉดนี้ขอไผ่ ธรรมชาติธรรมชาติวันนี้เขามาสะกันที่ห้วย คลองม่วง รู้สึกว่า สะใส่ปลา ลงไปเอาไปใส่เข่า ไปใส่เข่า ไปใส่เข่าสะตรงฝายคลองม่วง สะน้ำ นานทีทิ้งจะได้มาสะน้ำใส่ปลาเขาสะน้ำแบบนี้สักทีหนึ่ง พี่น้องมีแต่ปลาพักกระฉูด แต่ก่อนก็ว่ากินได้อย่างนี้ละมันเป็น พืชที่ว่า เยอะแล้ว โอ้อันนี้มีปลางอม มีปลาลอยหัวพี่น้องเอ้ยฮ้อนขนาดนี้ปลาลอยหัว ลอยหัวเพียบเลยไม่รู้ว่าปลาอย่าง ไปเบิ่งใกล้ๆสิ ว่าปลาอย่างออกมาลอยหัว รู้สึกว่ามีปลาลอยหัวนำ นี่มันลงมัน มันใสเนาะ หรือว่าใสลงบ่ฮะ ผักกระชูดก็แย่ โอ้เป็นป่าเป็นเกาะแล้ว รู้สึกว่าการทางน้ำน้ำก็บ่เคยมาเคยไหลเคยอย่างบ่เลย ตัน ไปกั้นทางน้ำ <coughs> กั้นทางน้ำเนาะ โอ้มาถ่ายปลา หลังจากสระน้ำแล้วเราก็ต้องมาถ่าย เบิ่งปลามาเบิ่งไม้ อันนี้มันเป็นไม้ไผ่ปลาพี่น้องเอ้ย ไผ่ปลา ว้าวอันนี้ซากหอย นี่เป็นซากหอยพี่น้องเอ้ย ซากหอย พะโล้ หอยเชอรี่ นี่มีปลาหวายมีปลา มีไม้ไผ่ป่าอยู่หลายลำหลายกออยู่ มีไปดงมีโอก ไผ่ป่า ไผ่สีสุก ไผ่ป่าไผ่ป่า ไผ่ปลาไผ่สีสุก ว้าว ไผ่ เบิ่งป่าไผ่ธรรมชาติของ บ้านนาม่วง ยังเป็นธรรมชาติมีไผ่ป่าไผ่ อยู่ ป่าธรรมชาติ ป่าธรรมชาติว้าวกาแฟ ต้องไปหา ที่ขี่ก่อนแล้วพี่น้องเลย แถวนี้ที่ขี่บ้านไหน ตรงนี้บ้านขี่ โอ้เครือกระไดลิงพี่น้องเอ้ย เครือกระไดลิง กระไดลิงเนาะของธรรมชาติ แต่ก่อนก็เก็บไว้ไปฟ้านซุงฟ้านเดี๋ยวนี้เขาบ่ใส่ละเดี๋ยวนี้รถ ฟ้านละ เครือกระไดลิง อยากเขาเดินพัก ก็เห็น ธรรมชาติรังนก ในต้นกฐิน ในต้นกฐินมีรังนก รังนกกระจาบ โอ้โห เยอะเลยพร้อมกับ โอ้โหแตน โอ้ มีแตนน้ำเด้อพี่น้องเลยนะ รังนกกระจาบ อันนี้ หางขาดลง ทั้งเก่าทั้งใหม่ โอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งใหญ่ทั้งยาว น้องเอ็นหางนกกระจาบทั้งนั้น โอ้เฮ็ด หางออกเต็มเลย เฮ็ด เดี๋ยวเขาแถวบ้านออกมันก็มากินข้าวกัน รู้สึกว่า หลาย หางห้อยอยู่ อันนี้หางห้าหกเจ็ดหางตัวผู้ตัวแม่ หลายจริงๆ โอ้ หลังจากเขาสูบน้ำมาพักนี่ ตอนนี้น้ำก็แห้งลง แยะเลย พี่น้องเลย นี่น้ำ น้ำแห้งลงหลายเติบอยู่ ในสูบ นี่มีคนลงไปโกยแล้ว ลงไปโกย แห้งหมดเลยน้ำทีนี้ โกยเอาหนาทดหนาทดยังเหลือแยะอยู่ก็เลยโกยเอามาใส่หน่อย นี่น้ำแห้งหมด